รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ เวลา 10:30 น.ของวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 นางสาวมัลลิกาจิรพันธ์วานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและตรวจเยี่ยมผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีที่วัดโพแก้วนพคุณโดยมีนายวราดิศรอ่อนนุชรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีนางสาววีรวรรณจันทนเสวีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีนายชาญณรงค์วงศรีขนส่งจังหวัดสิงห์บุรีนายอำเภอเมืองสิงห์บุรีนายกเทศมนตรีเมืองสิงห์บุรีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมจังหวัดสิงห์บุรีและพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งจังหวัดสิงห์บุรีมีพื้นที่ได้รับผลกระทบจำนวน 3 อำเภอได้แก่อำเภอเมืองสิงห์บุรีอำเภออินบุรีและอำเภอพรหมบุรี 19 ตำบล 8 ชุมชน 98 หมู่บ้าน บ้านเรือนได้รับผลกระทบ 8,693 หลังคาเรือน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน 24,083 ราย ปัจจุบันสถานการณ์ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติ แต่แนวโน้มการระบายน้ำที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยจังหวัดสิงห์บุรีได้บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน เครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย รวมทั้งมอบถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน ตลอดจนให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2568 ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2568 จำนวน 1,450 ครัวเรือน ซึ่งได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาแล้วรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่าน้ำท่วมพื้นที่สิงห์บุรีโดยเฉพาะอำเภออินบุรีมีระดับน้ำสูงเกือบ 2 เมตรส่งผลให้บ้านเรือนโรงเรียนและร้านค้าได้รับความเสียหายชาวบ้านต้องอพยพออกจากพื้นที่และประสบปัญหาด้านการดำรงชีพโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กและผู้ป่วยในการนี้กระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือประชาชนโดยจัดชุดถุงยังชีพกว่า 3,000 ชุดพร้อมน้ำดื่มอาหารสำเร็จรูปและอุปกรณ์ยังชีพต่างๆรวมถึงจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคและการฟื้นฟูเยียวยาหลังน้ำลดนอกจากนี้ยังเร่งประสานงานจัดการจราจรและแนวทางในการป้องกันน้ำท่วมในอนาคตเพื่อให้เกิดระบบระบายน้ำที่ยั่งยืน